We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาชมรถ Plug-in Hybrid จากค่าย Mercedes-Benz นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ C-Class นะ C350e Plug-in Hybrid Model W205 นะครับผมก็จะเป็นช่วงปีโมเดล 2017 เนาะในเรื่องของฟังก์ชันออปชันแรงต่างในปีนี้บอกเลยว่ามันมีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังกันในคลิปนี้จะได้ไขกระจ่างนะผมเพราะบางท่านสอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยทำไมปี 17 คันนี้กับอีกคันนึงทำไมออปชันไม่เหมือนกันนะวันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับผมและสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและเพื่อไม่เสียเวลานะครับเราตามมาชม 2 คันนี้กันก่อนนะครับผม C350e 2 คันนี้คนละรุ่นย่อยนะ คันทางขวาผมสีเทาคันนี้นะครับ C350e Plug-in Hybrid รุ่น Avantgarde นะครับผมคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นปี 2018 นะครับผมจุดเด่นของคันนี้คือไมล์น้อยนะไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะครับผมสำหรับรถ C350e รุ่น Avantgarde ไมล์ 60,000 คันนี้นะครับผมกับอีกคันหนึ่งนะครับคันสีขาวทางด้านซ้ายของผมหรือทางด้านขวาของท่านผู้ชมนะฮะคันนี้เป็น c350e Plug-in Hybrid รุ่น Exclusive นะครับผมคันนี้จะเป็นรุ่นที่เหนือกว่า Avantgarde ขึ้นมาขยักหนึ่งนะครับผมได้ในเรื่องของความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตัวรถปี 2017 นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 130,000 กิโลนะผมแต่ฟังราคาก่อนนะครับคันนี้เนี่ยถึงเลขไมล์มันจะเกินเกณฑ์นะครับแต่ราคาโคตรพิเศษเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจอยากขับเบนซ์ราคาล้านต้นๆ แล้วก็ได้ออปชั่นดีๆนะครับคันนี้นะแนะนำอย่างยิ่งเลยเพราะว่าราคาค่าตัวของเขาเพียงแค่ 1,059,000 บาทเท่านั้นเองนะผมได้ทุนท็อปกว่านะครับรุ่นท็อปกว่าแต่ราคาต่ำกว่ารุ่นเริ่มต้นนะผมเพียงแต่ว่าเลขไมล์เขาเยอะกว่าเท่านั้นเองนะทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจกันแล้วใช่ไหมเรามาดูฟังก์ชันดีกว่าว่าเจ้ารุ่น Avantgarde ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยกับรุ่นที่เป็นรุ่น Exclusive ที่เป็นรุ่นกลางเนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับผมเรามาดูที่รุ่นเริ่มต้นกันก่อนนะในรุ่นเริ่มต้นนะครับผมรุ่น Avantgarde นี่คุณจะได้เรื่องของการตกแต่งที่ดีไซน์สปอร์ตหน่อยนะครับผมก็จะเป็นการดีไซน์ที่ใกล้เคียงกับ AMG นะ กระจังเป็นทรงสปอร์ตดาวใหญ่นะครับก็จะเป็นกระจังโครเมียมสีเงินสวยงามนะผมกันชนก็จะเป็นกันชนแบบสปอร์ตนะครับผมไม่มีในเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับผมการดีไซน์ก็เน้นสปอร์ตซิ่งนะครับด้านหน้าออปชันที่เขาได้คือไฟหน้า LED High Performance นะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์เดี่ยวนะครับเป็น LED ที่ไม่มีระบบอัจฉริยะนะฮะก็คือมีแค่เปิดปิดอัตโนมัติเท่านั้นเอง ในเรื่องของหลบแสงรถที่สวนทางมานะครับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยในรุ่น Avantgarde จะไม่มีนะครับอันนี้ก็ต้องอธิบายให้ฟังกันก่อนเนาะมีไฟ Daytime Running ที่เป็นแบบ fiber optic นะครับมีไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับการดีไซน์ดูสวยงามมากๆนะครับผมและคันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาไม่ถึงอาทิตย์ เรื่องของการเก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรเนี่ยยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับผมเพราะว่าต้องรอต่อคิวแล้วมันติดช่วงปีใหม่ด้วยเนาะมันก็ต้องรอคิวนานหน่อยนะครับผมเพราะว่าสภาพตอนนี้เนี่ยคือยังไม่เต็มร้อยในเรื่องของการเก็บรายละเอียดนะแล้วก็จะมีเรื่องของสีสันที่อาจจะหม่นหมองบ้าง มีริ้วรอย มีเรื่องของขนแมวอะไรอย่างนี้นะก็เพิ่งเข้านะครับผมอธิบายฟังเนาะอ่ะด้านข้างนะผมล้อแม็กเป็นลายสปอร์ต 5 ก้านคู่แบบนี้นะครับผมมาพร้อมยางปี 2020 นะฮะยางสวยนะครับผมล้อแม็กสวยขนาด 19 นิ้วนะครับและปั๊มเบรกนะฮะคาลิปเปอร์นี่เป็นสีเทามีคำว่า Mercedes-Benz สลักเอาไว้ด้วยนะผมจานเบรกแบบเจาะรูนะครับดูสปอร์ตซิ่งมากๆนะฮะก็อย่างที่บอกคือเป็นรุ่นเริ่มต้นก็จริง แต่การตกแต่งอะไรเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับ AMG นะครับผมนี่ล้อก็สวยนะครับผมโลโก้ plug-in อยู่ทางด้านข้างนะครับผมกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED นะเป็นแบบเส้นแบบนี้ การพับเก็บกระจกก็พับเก็บไฟฟ้า พับเก็บอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถด้วยนะครับและออปชันด้านข้างนี่จะไม่มีเรื่องของระบบ keyless นะกุญแจอัจฉริยะในรุ่น Avantgarde นี่จะไม่มีนะเขาเป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับมันก็โดนตัดออกไปนะผมเพื่อทำราคาให้ต่ำเนาะนี่ก็ไม่มีระบบ keyless นะครับผมแล้วก็สีด้านข้างสวยๆเลยนะครับสีด้านข้างคือสวยๆเลยไม่มีริ้วรอยเลยเนาะทีนี้ด้านท้ายล่ะด้านท้ายของรุ่น Avantgarde นี่คุณจะได้อะไรออปชั่นพื้นฐานแน่นอนว่าคุณได้กล้องมองหลังอยู่แล้วนะครับผมไอ้ที่คุณเห็นนี่ไม่ใช่กล้องมองหลังนะฮะอันนี้คือกล้องบันทึกเหตุการณ์ที่เจ้าของเดิมเขาไม่ได้ถอดออกไม่ได้แกะออกนะ ตอนแรกเนี่ยมันมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าด้านหลังนะครับผมอันนี้คือเขาไปซื้อเพิ่มมาไม่เกี่ยวนะครับกล้องมองหลังจริงซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่อยู่ตรงนี้นะฮะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยเขาจะสไลด์ออกมานะครับผมในช่องตรงนี้นะแต่ถ้าเราไม่ได้เข้าเกียร์ถอยหรือไม่ได้เรียกฟังก์ชันกล้องเนี่ยมันก็จะเก็บเข้าไปนะครับด้านท้ายไฟท้ายแบบ LED นะครับผมสวยงามสว่างไสวนะฮะมีช่องชาร์จแบตตรงนี้เป็นรถ plug-in เนาะต้องชาร์จแบตได้เนาะแล้วมี park sensor นะครับมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะ park sensor นะครับผมปลายท่อสแตนเลสดีไซน์สวยงามดูสปอร์ตมากๆนะทีนี้ด้านท้ายฝาท้ายเป็นยังไงนะครับดูฝาท้ายของเขา นี่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมคือเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะแล้วด้านท้ายนี่มีชาร์จปลั๊กชาร์จแบตชาร์จไฟนะครับผมมีอุปกรณ์ให้ครบเลยไม่ได้หายไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับผมว่าชุดของสายชาร์จ Emergency เนี่ยที่เสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านนะครับผมมันมีราคาค่อนข้างสูงนะฮะถ้าจะเอาเกรดดีๆหน่อยนะตามมาตรฐาน Mercedes-Benz เนี่ยราคามันจะสูงนะครับอันนี้ก็คือเป็นของ Mercedes-Benz เลยเนาะเราก็แถมไปให้เพราะมันติดรถมานะครับผมแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าแต่เขาไม่มีปุ่มล็อกนะคือปิดได้อย่างเดียวปิดแล้วต้องกดที่รีโมทเพื่อล็อกรถนะผม เดี๋ยวอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันต่างอะไรกันนะผมอันนี้ก็เป็นฝาท้ายธรรมดานะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าปกติเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับพื้นที่การวางของก็ขนาดเท่ากันนะครับผมนี่คือด้านนอกนะครับผมสวยไหมด้านนอกสวยนะสีไม่มีริ้วรอยเลยนะครับดูดิริ้วรอยไม่มีเลยนะผมนี่คือเพิ่งเข้านะ นะถัดมาอีกคันหนึ่งนะครับคันสีขาวคันนี้นะครับผมคันนี้ก็รถเพิ่งเข้าเหมือนกันนะครับรถเพิ่งเข้าเหมือนกันนะแต่คันนี้จุดเด่นคือราคาต่ำมากๆนะครับ 159,000 บาทนะ159,000 บาทนะคุณได้รุ่น Exclusive เลย คันนี้เนี่ยยังเป็นปีโมเดล 2017 นะครับผมก็ไม่มีเรดาร์นะผมปี 2017 เนี่ยอธิบายก่อนนะครับในรุ่น Exclusive เนี่ยจะเห็นความแตกต่างเยอะนะครับผมคือถ้าเป็นปี 2017 ที่เป็นรุ่นนำเข้ายังไม่ได้ประกอบในไทยนะอย่างคันนี้เนี่ยคุณจะได้กระจังแบบ Air Panel ก็คือกระจังเปิดปิดได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นปี 2017 ที่เป็นรุ่นผลิตในไทยนะครับกระจังเปิดปิดได้จะไม่มีจะได้เป็นตัวเรดาร์ด้านหน้าแทนนะครับผมอันนี้คือข้อแตกต่างเนาะส่วนรุ่น Avantgarde เนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งเรื่องของกราบบันไดที่เป็นสแตนเลสแล้วมีไฟ LED อยู่ด้านในเป็นคำว่า Mercedes-Benz นะผมแล้วก็มีไฟ Ambient Light ตกแต่งมานะครับผมอันนี้ก็เป็นรุ่นที่ประกอบในไทยนะครับก็จุดเด่นจุดด้อยก็จะมีนะครับแตกต่างกันไปในรุ่นของนำเข้ากับประกอบในไทยนั่นเองเนาะนะทีนี้เรามาดูคันนี้อันนี้รุ่น Exclusive นะครับเป็นปี 2017 นะครับผมกระจังก็จะเป็นทรงคลาสสิกแบบนี้นะผมตามรุ่นย่อยเขาคือ Exclusive ก็จะเน้นเรื่องของความหรูหราการตกแต่งด้านหน้าก็จะเป็นทรงคลาสสิกสไตล์นะครับผม จุดเด่นของคันนี้คือเรื่องของระบบไฟหน้านะผมที่เหนือกว่ารุ่น Avantgarde ก็คือจะเป็นไฟหน้า Intelligent Light System นะครับผมเป็นไฟหน้า LED เปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงอัตโนมัติหลบแสงรถที่สวนทางมาเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะครับส่องสว่างได้ไกลมากๆนะครับผมมีไฟ Daytime Running มีไฟเลี้ยว LED นะครับเป็นไฟหน้าอัจฉริยะตามชื่อเขาเลย Intelligent Light System นะครับผมในส่วนของกันชนก็จะเป็นทรงคลาสสิกนะครับก็จะมี Park Sensor นะครับผมมี Park Sensor ให้นะครับผมการตกแต่งก็จะมีลิ้นโครเมียมนะฮะก็เน้นเรื่องของความหรูหรานั่นเองนะครับผม และคันนี้เพิ่งเข้านะผมก็จะบอกริ้วรอยเลยนะผมคันนี้เนี่ยต้องเก็บงานคือเรื่องของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเขามีรอยบุบตรงนี้นะเนี่ยจะมีรอยขีดข่วนแล้วก็มีรอยบุบตรงนี้นะผมเดี๋ยวตรงนี้ทาง54นิวัฒน์เราจัดการเก็บรายละเอียดให้นะผมอันนี้คือเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆคือเมื่อวานนี้เองนะครับผมนะถัดมาด้านข้างนะผมด้านข้างล้อแม็กดูล้อเป็นลาย multi-spoke ที่เป็นสี two-tone นะผมเป็นล้อดำนะครับปัดเงาแบบนี้ สวยนะ ดูซิ่งเลยนะผม แต่ล้อเนี่ยขนาดเพียงแค่ 18 นิ้วเท่านั้นนะครับผม เมื่อกี้รุ่น Avantgarde นี่ขนาด 19 นะแต่พอเป็นรุ่น Exclusive เนี่ยขนาด 18 นะครับผมคาลิปเปอร์เป็นสีน้ำเงิน สลักคำว่า Mercedes-Benz นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ บ่งบอกว่าถ้ามองด้านข้างก็คือเป็น plug-in อ่ะคาลิปเปอร์เป็นสีน้ำเงินนะครับ จานเบรกเจาะรูนะครับ แบบนี้นะ ยางเป็นยางปี 2019 นะ ยางที่ใส่อยู่เป็นยาง run flat ปี 2019 นะครับผม ยางก็มีอาการสึกๆแล้วนะเพราะผ่านการใช้งานมานะครับผม อันนี้ก็บอกให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจกันเลยเนาะนะมาดูด้านข้างนะครับผม ด้านข้างกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติ อันนี้คือเป็นออปชันพื้นฐานอยู่แล้วครับ มีไฟเลี้ยว LED นะครับผม ทีนี้สิ่งที่เพิ่มเติมจากรุ่น Avantgarde อีกอย่างหนึ่งก็คือ Keyless นะครับ มีในส่วนของกุญแจอัจฉริยะนะผมทั้งประตูเนี่ย4บานนะผมคุณสามารถแตะล็อกได้ แตะล็อกกระจกมองข้างก็พับนะผมเวลาเปิดคุณแค่เอามือสวม นะครับ กระจกมองข้างก็จะกางออกนะอันนี้ก็คือเป็นออปชันที่เพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น Exclusive นะครับผมและคันนี้เพิ่งเข้านะอย่างที่บอกนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนฟิล์มให้ฟิล์มเสื่อมนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนฟิล์มให้ทั้งคันเลยคันนี้นะผมนะราคาต่ำแล้วคุณยังได้การดูแลที่ดีด้วยจาก54นิวัฒน์นะเป็นไงเปลี่ยนฟิล์มให้ทั้งคันเลยนะครับผมอ่ะด้านท้ายล่ะด้านท้ายฟังก์ชัน ก็ใกล้เคียงกันนะครับเป็นไฟท้าย LED นะครับผมมีช่องชาร์จไฟเหมือนกันนะครับมี park sensor ด้านท้ายเหมือนกันนะปลายท่อคู่เหมือนกันมีกล้องมองหลังเหมือนกันและสิ่งที่ต่างกันคืออะไรในส่วนของด้านท้ายระบบฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแต่ในรุ่น Exclusive เนี่ยคุณจะได้ปุ่มล็อกรถด้วยนะครับผมปุ่มล็อกรถนี่คืออะไรเมื่อเราเปิดฝาท้ายเราเก็บของใช่ไหมครับคุณกดล็อกรถปุ๊บรถประตูฝาท้ายก็จะปิดลงมานะครับแล้วคุณไม่ต้องหยิบรีโมทมากดใหม่ เพราะรถมันล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะส่วนในรุ่น Avantgarde เนี่ยคุณปิดฝาท้ายคุณยังต้องหยิบรีโมทขึ้นมากดล็อกนะผมอันนี้คือความสะดวกสบายที่ในรุ่น Exclusive เขาให้มานะครับผมพื้นที่การวางของมีให้เท่ากันหมดนะครับด้านหลังก็จะเป็นวางแบตเตอรี่นะผมเป็นแบตลิเธียมไอออนขนาด 6.38 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับขนาดก็จะเท่ามันเท่ากันเลยนะครับผมเพราะมันรุ่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็คือในส่วนของภายนอกและสิ่งที่มันแตกต่างกันในรุ่น Avantgarde และ Exclusive นะครับผมทีนี้ถัดมาดูเรื่องของภายในกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่รุ่น Avantgarde ก่อนนะดูภายในนะในรุ่น Avantgarde เนี่ยภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับผมพวงมาลัย3ก้านแต่ไม่ได้ท้ายตัดนะครับท้ายตัดจะมีอยู่ในแค่รุ่น AMG เท่านั้นนะผมในรุ่น Avantgarde ก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านเหมือนกันนะผมแต่เป็นแบบกลมๆนะฮะมี Paddle Shift เพราะว่ามาพร้อมเกียร์7 สปีดนะครับ 7G Tronic Plus Paddle Shift นะผมมี Manual Mode นะฮะคุณสามารถที่จะ shift เกียร์ผ่าน ในส่วนของคอพวงมาลัยได้นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบหุ้มหนัง เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง 3 ก้าน สวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของเกียร์อยู่ทางด้านขวานะครับคันเกียร์อยู่ทางด้านขวานะเป็นเกียร์ที่คอพวงมาลัยนะครับผมก็แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นมาตรวัดเข็มนะครับเป็นเข็มซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอ Multi Information Display นะครับนะแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยปรับมือนะ ผมลืมบอกนะครับ ในรุ่น Avantgarde นะครับผมพวงมาลัยเนี่ยปรับ4ทิศทางแต่ว่าเป็นแบบ manual นะครับใช้มือนะครับผมไม่สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้เนาะนะในส่วนของตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูล Infomedia นะครับผมก็ command ออนไลน์ดูข้อมูลตัวรถ ตั้งค่าระบบตัวรถนะครับEntertainment FM AM เชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับลงมาก็เป็นช่องแอร์3วงนะตกแต่งด้วยลายไม้สีเข้มๆนะครับผมเป็นแบบด้านๆ สวยมากๆ แล้วก็เป็นปุ่มควบคุมแอร์นะผมเป็นแบบ Dual Zone นะเป็นแอร์2โซนนะครับ ลงมาเป็นนาฬิกาอนาล็อกนะครับผมเป็นคลาสสิกนะนาฬิกาอนาล็อกนี่ต้องมีนะครับผมแล้วก็ถัดลงมาอีกก็จะเป็นในส่วนของ controller แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับผมนี่ controller นะผมเอาไว้ควบคุมหน้าจอเมื่อกี้แหละนะครับด้านขวาเนี่ยเกี่ยวกับเครื่องเล่นแล้วก็ม่านไฟฟ้านะเพิ่มเสียงลดเสียงปิดวิทยุอะไรต่างๆอยู่ทางด้านขวาตรงกลางเป็น touchpad controller ทางด้านซ้ายด้านบนก็คือ Dynamic Select คือเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับผมคันนี้มีให้เลือก 4 โหมดก็คือ Eco Comfort Sport และ Sport Plus นะครับแล้วก็ยังสามารถเลือกการขับขี่แบบใช้ระบบไฟฟ้านะผมจะมีให้เลือก 3 โหมด ก็คือมีในส่วนของใช้ไฟฟ้าเพียวๆนะฮะแล้วก็ใช้แบบระบบไฮบริดผสมผสานเครื่องยนต์มอเตอร์ แล้วก็เป็นแบบชาร์จนะครับผมก็คือชาร์จกระแสกลับเข้าไปในแบตเตอรี่นั่นเองนะก็สามารถที่เลือกการขับขี่แบบนั้นได้นะครับตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับทั้งคู่เลยนะครับแต่ไม่มี memory จดจำนะครับผมและการปรับเบาะเนี่ย จะปรับได้พนักพิงนะครับที่ด้านหลังนะครับผมกระดกหน้ากระดกหลังได้หัวหมอนนะครับ หัวหมอนเนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้านะ หัวหมอนปรับมือนะครับผมแล้วก็ฐานรองนั่งตรงนี้ก็ปรับมือเหมือนกันนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นแบบ manual หัวหมอนก็เป็นแบบ manual อันนี้ก็เป็นออปชันในรุ่น Avantgarde นะฮะผมมีม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับมีให้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีช่องแอร์ตอนหลังนี่ดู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 นี่นะมีช่องแอร์ตอนหลังนะผมแต่ไม่สามารถปรับเรื่องของพัดลมอุณหภูมิอะไรได้นะ ก็เป็นแค่เป่าแรงลมให้มัน flow เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็อธิบายให้ฟังกันนะในรุ่น Avantgarde Option ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ถัดมาในรุ่น Exclusive นะครับผมรุ่น Exclusive เนี่ยคุณจะได้ฟังก์ชันที่ เยอะหน่อยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านเหมือนกันมี Paddle Shift เหมือนกันมี Cruise Control เหมือนกันเพิ่มออปชันในเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมคันนี้ปรับ4ทิศทางเป็นแบบไฟฟ้าเมื่อกี้ปรับ manual นะครับผมฟังก์ชันที่ได้คือเหมือนกันหมดนะครับก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเล่นนะครับมีปุ่มควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมมี Cruise Control มี Paddle Shift มีเกียร์นะครับ จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ก็ใกล้เคียงกันนะครับเป็นมาตรวัดทรงกลมตรงกลางเป็นหน้าจอนะครับผม นี่นะ ตรงกลางเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ ทีนี้ตรงเครื่องเล่นนะครับผมเครื่องเล่นก็เป็นขนาดเท่ากันเลย แสดงข้อมูลเหมือนกัน แสดงข้อมูลต่างๆ นี่คือเหมือนกันหมดนะครับผมเพียงแต่ว่าเขาจะเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของ Air Balance ในรุ่น Exclusive เนี่ย คุณจะได้ฟังก์ชัน Air Balance ก็คือกระปุกน้ำหอมนะครับผม เดี๋ยวไปเปิดประตูให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ในรุ่น Avantgarde ไม่มี แต่ในรุ่น Exclusive มีนะครับ คุณต้องไปหาซื้อนะ จะเป็นกระปุกน้ำหอมวางตรงนี้นะครับผม แล้วคุณสามารถที่จะปรับในเรื่องของระบบปรับอากาศให้เป็น เพิ่มในส่วนของกลิ่นน้ำหอมอ่ะเป็นน้ำหอมของเบนซ์นะเนาะ เนี่ยก็ใส่วางไว้ตรงนี้ได้นะครับผม ในรุ่น Avantgarde ไม่มี มี Exclusive นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไฟ Ambient Light จะมีไฟ Ambient Light ที่ขอบประตูนะครับผม เป็นไฟ LED นะปรับเฉดสีได้สวยงามมากๆนะครับผม การตกแต่งด้านในก็จะเป็นโทนน้ำตาลนะครับ เป็นโทนน้ำตาลกับสีเบจนะครับผมก็เน้นความโปร่งโล่ง เน้นความหรูหราพรีเมียมนะครับลายไม้ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มๆแบบด้านนะครับผม ฟังก์ชันตรงกลางนี่ก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นแอร์ Dual Zone 2 โซน ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา นาฬิกาอนาล็อกมีให้เหมือนกันนะครับผมตัว controller ก็ลักษณะเดียวกันไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับผม เบาะเนี่ยพิเศษหน่อยนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามี memory จดจำ3ตำแหน่ง นะครับผมอันนี้คือได้เพิ่มมานะ เพิ่มจากรุ่น Avantgarde นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มี memory 3ตำแหน่ง หัวหมอนปรับขึ้นลงไฟฟ้า ฐานรองนั่งปรับยืดหดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีที่ดันหลังให้นะครับผมปรับได้ละเอียดกว่า เบาะเนี่ยจะปรับได้ละเอียดกว่า แล้วก็มี memory ให้เท่านั้นเองนะผมเป็นแบบคู่เลยนะ ไม่ใช่ว่าแค่คนขับอย่างเดียวนะ คนนั่งข้างก็ memory ได้ 3ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ และปรับได้ละเอียดเหมือนกับคนขับเลย ตรงนี้ถือว่าเป็นออปชันที่ได้เพิ่มขึ้นมา นี่ก็หลายอย่างแล้วนะ ภายนอกก็มีด้านในก็เพิ่มนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ในราคาที่แบบ ถูกอะ ถูกกว่ารุ่น Avantgarde แต่ได้ออปชันที่ดีกว่านะผมก็ลองชั่งใจดูนะแต่เลขไมล์ก็สูงกว่าเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะมาดูด้านท้ายหน่อยดีกว่า นี่ ด้านท้ายนะครับ ก็เหมือนกัน <coughs> ไม่มีอะไรต่างกันนะครับ แต่ว่าเบาะเนี่ยสีมันต่างกันเนาะก็จะมีพื้นที่การนั่งโดยสารนะผมมีช่องแอร์ที่ไม่สามารถปรับอุณหภูมิและพัดลมได้ อันนี้ก็เป็นพื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังเนาะมีม่านบังแดดนะครับ ด้านข้างก็มีนะนี่แบบนี้ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของภายในนะครับผมอ่ะเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะฮะ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมคือเครื่องยนต์เนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรนะครับผมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังรวมนะครับอยู่ที่ 279 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนะครับผมซึ่งเยอะมากๆนะ แล้วก็มีในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมที่ จุไฟได้ 6.38 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผมคุณสามารถขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ยได้ในระยะทาง 30-40 กิโลเมตรนะครับผมและความเร็วมอเตอร์รับได้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าคุณขับด้วยความเร็วขนาดนั้นเนี่ยระยะทางก็จะสั้นลงนะก็ต้องถัวกันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์ และจุดเด่นของรุ่นที่เป็น C350e ที่เป็นรุ่น Plug-in Hybrid นะครับ คือทั้ง 2 คันนี้เนี่ยใช้ช่วงล่าง Airmatic ช่วงล่าง Airmatic คืออะไร ช่วงล่างถุงลมนะผมตามชื่อเลย Airmatic นะครับ เป็นช่วงล่างถุงลมนะผมซึ่งซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี แล้วก็สามารถที่จะปรับในส่วนของ ground clearance ให้สูงขึ้นเวลาเราเข้าหมู่บ้านนะเจอคอสะพานที่มันชันมากๆอย่างเงี้ยนะกลัวช่วงล่างขูดใช่ไหมครับเราสามารถกดปุ๊บช่วงล่างยกขึ้นนะผมเพื่อที่จะผ่านในส่วนของลูกระนาดหรือคอสะพานที่มันคมๆได้นะครับผมอันนี้ก็ถือเป็นจุดดีนะครับซับแรงสั่นสะเทือนดีมากนะผมแต่ก็มีจุดด้อยเหมือนกันคือค่าบำรุงรักษาโคตรแพงนะครับผมอันนี้ก็แนะนำกันนะบอกให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจกันไปเลยเนาะก็ขอฝากไว้ 2 คันนี้นะครับผมตัว Avantgarde นะครับวิ่งมา 60,000 นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะครับสีเทาคันนี้เลขไมล์น้อย 60,000 กิโลเท่านั้น 1,189,000 บาทนะครับกับอีกคันหนึ่งนะครับผมรุ่น Exclusive นะครับผมคันนี้เลขไมล์130,000นะครับผมเลขไมล์ก็เยอะกว่าเท่าตัวเนาะแต่ราคานี่บอกเลยว่าต่ำมาก ราคาพิเศษมากๆเลยคันนี้ 1,059,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ตัดสินใจและโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 090-101-1019 นะครับผมย้ำกันอีกทีนะ 090-101-1019 นะครับแวะเข้ามาได้ที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน 8 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ54วัดขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com